สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาพูดเรื่อง Precise Modelling ใน Rhino นะครับเราก็จะมาลอง draft Object ใน Rhino กันนะครับ ว่าเราจะ snap เราจะ ใส่ค่าต่างๆ เวลาเรา draft ยังไงนะครับผมก่อนอื่นนะครับ เราจะเอาไฟล์รูปภาพเข้ามาก่อนนะครับ เป็นตัว reference นะครับก็ไปที่ไฟล์รูปภาพนะครับ แล้วโยนเข้ามาในตัว Rhino ได้เลยนะครับ ก็คือไปลากรูปภาพเข้ามานะครับ แล้วก็ไปปล่อยใน viewport ใน Rhino นะครับ แล้วก็จะเป็น image option ให้เราเลือกถูกป่ะครับ ก็จะเป็น picture wallpaper material environment แล้วก็ texture palette นะครับ เราก็จะเป็น picture ไปเลยนะครับ แล้วก็โอเค จะได้ มันจะ import มาเป็น object ใน Rhino ให้นะครับ แล้วก็ใส่สเกลที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เราจะทำตัวลูกศรนี้นะครับ เราจะไปทำงานที่หน้า top เป็นหลักละกัน อันนี้นะครับ เขาจะบอกว่าให้เราเริ่มวาดตรงนี้นะครับ ที่-11 0 เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้คำสั่งเดียวกันนะครับ ไปที่-11 0 เราสามารถ ทำตัว grid snap ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตัวนี้มันเป็นเลขลงตัวหมดเลยตาม grid ของเรา ถ้าเกิดเราใช้ grid snap มันก็จะง่ายหน่อยนะครับ คำสั่งเราก็จะใช้คำสั่ง line หรือ polyline ก็ได้นะครับถ้างั้นผมจะใช้คำสั่ง line ขึ้นมาก่อน ก็พิมพ์คำสั่งหรือว่าไปคลิกที่ไอคอนตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมจะพิมพ์คำสั่งละกัน พิมพ์คำสั่ง line ขึ้นมานะครับ แล้วก็ อันดับแรกนะครับ start of line ก็คือถ้าเกิดเราใส่ค่า coordinate ไป มันก็จะเป็น เริ่มตัวค่า เริ่มตัว line ตรงค่า coordinate ที่เราใส่เข้าไป อย่างเช่นผมพิมพ์-11นะครับ แล้วก็ comma 0ก็จะแล้วก็ enter นะครับ เนี่ยครับ จุดของเราเนี่ยก็จะไปเริ่มที่จุดตรงนี้นะครับ แล้วเราค่อย snap ว่าโอเค ไปทางซ้าย 2 หน่วย ไปทางขวา 2 หน่วยถูกครับ เอ้ย ไปทางซ้าย 2 หน่วย แล้วขึ้นข้างบน 2 หน่วยก็คือตรงนี้ เนื่องจากเราติ๊ก grid snap นะครับ มันก็จะ snap ให้ แต่ถ้าเกิดเราไม่เลือก grid snap เนี่ย มันก็จะไม่ snap ให้ เพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกเป็น grid snap ไปละกัน นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ พอเรา snap ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ end of line นะครับ ให้เราคลิกนะครับ ก็จะได้เส้นขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดเรา ไม่ได้คลิกนะครับ หรือกด space bar แทน เช่น ถ้าเกิดนี่นะครับ กด space bar หรือกดคลิกเมาส์ขวานะครับ เพื่อเป็นการทวนคำสั่งได้ทั้งสองอันนะครับ คลิกเมาส์ขวาหรือว่ากด space bar นะครับ แล้วก็เวลา snap นะครับ snap เสร็จปุ๊บก็คลิกเมาส์ซ้ายดูครับ แล้วก็ลากไป 8 หน่วยดูครับ ผมก็เนี่ยแหละครับ ผมก็ ไม่นับละกัน ผมก็พิมพ์ว่า 8 นะครับ แล้วก็ enter นี่นะครับ ก็คือตรงนี้คือระยะ 8 หน่วย แต่ว่ามันยังไม่บอกว่าเส้นของเราเนี่ยจะอยู่ตรงไหนนะครับ เราจะต้องใช้เมาส์ซ้ายนะครับ คลิกเข้าไปเพื่อเลือกว่าทิศทางของเส้นเนี่ยไปทางทิศไหน สมมติว่าเป็นทางนี้นะครับ ผมก็คลิกเมาส์ซ้ายเข้าไปปุ๊บ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะไปทางขวา 1 ลงมา 1 นะครับ ผมก็ใช้ space bar นะครับ แล้วก็เมาส์ซ้ายคลิก แต่อย่างนี้พอผมเลือกปุ๊บนะครับ ถ้าผมไม่คลิกเมาส์ซ้ายนะครับ ผมคลิก space bar เลย มันก็จะไม่รู้ว่าเราจะสร้างลายทิศทางไหน มันก็จะ cancel command ของเราไปเลย เพราะฉะนั้นเวลาใช้คำสั่งนะครับ ก็เรียกคำสั่งขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกนะครับ อ่านก่อนว่าต้องการอะไรนะครับ start of line แต่ว่า snap ตรงนี้แล้ว เราก็กดเมาส์ซ้ายเพื่อเป็นการ confirm นะครับ หรือกดอันนี้กด space bar ได้นะครับ กด space bar ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเวลา confirm อะไรเนี่ย เราต้องใช้กดเมาส์ซ้ายนะครับ เมื่อ snap แล้วนะครับ กดเมาส์ซ้ายปุ๊บ end of the line นะครับ ถ้าเกิดเราเลือกตรงนี้ชัวร์แล้วกดเมาส์ซ้ายอีกทีหนึ่ง เหมือนกันนะครับทำต่อไปเรื่อยๆ ตรงนี้เป็น 11 หน่วยถูกไหมครับ เราก็คลิกตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมก็ลากไปในทิศทางที่ผมต้องการ แล้วก็พิมพ์ 11 ถูกป่ะครับ แล้วก็เนี่ยครับ พอเลือก 11 ปุ๊บ มันก็จะให้ snap ว่าจะทิศทางไหนนะครับ เลือก snap ทิศทางที่ต้องการครับ แล้วก็ เมาส์กดเมาส์ซ้ายนะครับ เหมือนเดิมครับเขาคำสั่งคลิก snap ตัว end of the line แล้วคลิกนะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้มันลงมา 2 ตัวครับ แล้วก็ไปที่ 6 หน่วย เพราะฉะนั้นผมก็เนี่ยครับ ไปที่นะครับนับเป็นกระ 1 2 3 4 5 6ก็1 2ตรงนี้นะครับ ผมก็ลากไปเรื่อยๆนะครับ ก็พิมพ์กด space bar คลิก กด space bar คลิกเรื่อยๆนะครับ จึ๊บๆประมาณนี้ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ object ที่เป็นตัวนี้ละ เราก็สามารถเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง join เนี่ยครับ จากตัว 12 curve นะครับ จะเหลือไปเป็น close curve อันเดียว ประมาณนี้ อันนี้ก็จะง่ายๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราสามารถใช้ตัว grid snap snap ตามนี้ได้ จะมีอีกอันนึงนะครับ ผมก็จะโยนเข้ามาในนี้เหมือนกันนะครับ เราจะมาเริ่มตรงนี้นะครับ โดยที่เราไม่สนใจ coordinate เพราะฉะนั้นผมจะเริ่มตรงไหนก็ได้นะครับ มันใหญ่ เพราะฉะนั้นผมจะขยายนี้หน่อยนะครับ ผมก็ชิมคำสั่ง scale นะครับ ผมก็เลือกนี้ แล้วก็เลือกจุดนะครับ แล้วก็ scale มัน เอาใหม่นะครับ เวลา scale นะครับ ก็อ่านกันนะครับ base point นะครับ ให้เลือก base point นะครับ หรือว่ากด enter to for automatic ก็ได้ทั้ง enter หรือ space bar ก็ได้นะครับเรากด space bar ไปเลย มันก็เลือก center ให้เองนะครับ ต่อไปก็คือ scale factor scale factor คือเราสามารถใส่ค่าตัวเลขเข้าไปได้ หรือเราจะใส่เป็น reference point ก็คือจากตรงนี้ จากจุดนี้ถึงจุดนี้อันนี้ก็คือเป็น reference point หรือว่าเราจะใส่ค่าตัวเลขว่า 2 เท่า 3 เท่า หรือว่า 5 เท่าอะไรประมาณนี้ครับประมาณนี้แหละ ใหญ่นิดนึงนะครับ ผมก็จะเริ่มจากจุดมุมตรงนี้นะครับ ผมเหมือนเดิมนะครับ ผมจะใช้คำสั่ง line ไป snap ตรงที่จุดเราต้องการนะครับ เรากดคลิกซ้าย แล้วก็เขาบอกว่าไปทาง 40 ใช่ไหมครับผมก็พิมพ์ 40 ปุ๊บ แล้วก็ผมก็เลือก snap ที่เราต้องการ ต่อไปนะครับ ไปทางขวา 8 ถูกป่ะครับผมก็คลิกนะครับ space bar ไปทางขวา 8 พิมพ์ 8 แล้วก็คลิกนะครับ แล้วก็ขึ้นไปข้างบน 8 คลิกไปเรื่อยๆนะครับ เราสามารถเอา grid snap ออกได้นะครับ แล้วเราจะใช้ auto อย่างเดียวก็ได้ เพราะว่าติ๊ก auto แล้วเพราะตอนนี้มันจะ snap ตัว x แกน x y y นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น 8 ปุ๊บ enter แล้วก็กดเมาส์ซ้ายนะครับ ขึ้นไปอีก 40 ถูกป่ะครับ ผมพิมพ์40 ปุ๊บ enter แล้วก็คลิกเพื่อเลือกทิศทางของเส้นนะครับ ไม่ฉะนั้นมันยังไม่ได้เลือกเส้นทิศทางของเรา ไปทางขวาอีก 8 นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้ บอกว่ามาลงมาข้างล่าง 45 องศาด้วยตรงนี้นะครับ 36.77 เพราะฉะนั้นเราจะใช้คำสั่ง line นะครับ แล้วก็ start of line อยู่ตรงนี้ถูกแล้วครับ ต่อไปนะครับ เราใส่ระยะคือ 36.77 นะครับ แต่ว่าเราต้องการ 45 องศาถูกป่ะครับ แต่ว่าทั้ง auto หรือทั้ง grid snap เนี่ยมันไม่สามารถ snap 45 องศาให้เราได้ เราจะใช้ตัวเครื่องหมายน้อยกว่านะครับ แล้วก็พิมพ์ 45 เป็นการระบุว่าองศาที่มันจะ snap นะครับ ให้ snap ที่ 45 องศา พอเนี่ยครับ พอพิมพ์น้อยกว่า 45 เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยครับเราก็จะเนี่ยมันจะมีตัวองศาที่เราเลือกให้เพิ่มขึ้นมาได้ ก็คืออันนี้ครับ 45 องศาทางนี้ เสร็จแล้วนะครับ ลงข้างล่าง 8 ก็พิมพ์ไปนะครับ 8 คลิกนะครับ ทวนคำสั่งคลิกแล้วก็พิมพ์ระยะที่ต้องการนะครับ แล้วก็คลิกขึ้นข้างบน 8 นะครับ ถ้าเกิดตรงนี้เราแบบว่าไม่สนใจว่าเราไม่อยากจะใส่ตัวเลข 8 นะครับ เราสามารถกดคำสั่งแท็บนะครับ กดแท็บครั้งหนึ่งปุ๊บเพื่อล็อกแกนนะครับ ว่าตอนนี้เรารู้อยู่แล้วแหละว่าเส้นของเราเนี่ยจะไปแนวแกนนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ไม่ว่าจะไป snap ตรงไหนเส้นนี้จะไม่เปลี่ยนทิศทางนะครับ เราก็ไป snap ตรงจุดที่เราต้องการอย่างที่นั่นเองนะครับ แล้วก็คลิกเราจะได้เส้นที่ไปทางแนวทิศแกน y นะครับ แล้วก็ snap กับตรงจุดนี้พอดีนะครับต่อไปนะครับตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ จริงๆเราสามารถใช้คำสั่ง mirror ก็ได้ แต่ว่าอันนี้ผมจะวาดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ใช้คำสั่ง line space bar ก็ได้ครับ จริงๆแล้วซ้ำไป แล้วก็คลิกนะครับตัว start of line ตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ ใส่ตัว จะใส่ลองใส่ตัวองศาก่อนก็ได้นะครับ ผมจะใส่เป็นที่น้อยกว่า 45 นะครับ อันนี้ก็จะ snap 45 ก่อนนะครับ แล้วเราก็ใส่ตัวเลขได้เหมือนกัน 36.77 นะครับ เสร็จแล้วก็เนี่ยครับ ก็คลิกนะครับเพื่อ confirm ต่อไปนะครับทางขวา 8 ก็ space bar 8 คลิกนะครับไปเรื่อยๆผมไม่ดูละผมก็จะ snap ตามนี้นะครับ คลิกนะครับเรียกคำสั่ง line กด tab นะครับเพื่อล็อกแกนแล้วก็ไป snap ตรงที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ไป snap ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องมานั่งดูแล้วครับว่าระยะเป็นเท่าไหร่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับต่อไปนะครับ ตรงนี้มันจะเหมือนทางซ้ายถูกป่ะครับตรงนี้เป็น16เพราะฉะนั้นผมก็จะเนี่ยครับแล้วก็ลาก16ขึ้นมาก่อน แล้วก็อันนี้ เสร็จแล้วนะครับ120องศาไป8หน่วยนะครับผมก็จะเรียกคำสั่งนะครับคลิก แล้วก็พิมพ์น้อยกว่า120นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะ snap ที่120ให้ผมละ เนี่ยครับตอนนี้อันนี้120จากเส้นตรงนี้นะจะเส้นตรงนี้นะครับก็คืออันนี้แล้วก็ผมก็พิมพ์8เพื่อบอกระยะนะครับตอนนี้ก็เลือกแล้วว่าจะเอาไป ทางไหนนะครับก็มีให้เลือก3ทาง ผมก็เลือกอันนี้ปุ๊บ แล้วตรงนี้40ถูกไหมครับผมก็คลิกไป40เหมือนเดิมนะครับ120ตรงนี้ถูกป่ะครับเพราะอันนี้ แล้วก็พิมพ์น้อยกว่านะครับ120แล้วก็ตรงนี้นะครับแล้วก็ผมก็ เมื่อเราได้องศาที่ต้องการนะครับเราก็สามารถแท็บได้เหมือนกัน อันนี้มันแท็บแล้วตอนนี้มัน snap เห็นไหมครับถ้ามันจะ snap แต่มัน snap ไม่ถูกเพราะฉะนั้นผมก็ จะพิมพ์8แทนละกันปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็คลิกเสร็จแล้วก็ปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็จอยตรงนี้ทั้งอันเข้าด้วยกันนะ เมื่อพอนี้มันเป็นตัว close curve นะครับเราก็สามารถใช้คำสั่งที่ชื่อว่า planar surface นะครับไปที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ surface from a planar curve นะครับ ก็เปลี่ยนมุมมองเป็นตัว render view นะครับ แก้นิดนึง เอาเป็น นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น surface แล้วนะครับโดยแล้วก็จะมี curve ที่ยังอยู่ นะครับประมาณนี้ ตัวแท็บนะครับมันจะมีกด2ครั้งนะครับถือว่าถ้าเกิดผมใช้คำสั่ง line นะครับ ผมบอกรู้แล้วว่าผมอยากได้แกนนี้ถูกป่ะครับแล้วผมอยากให้แกนเนี้ยเส้นเนี้ยมันไปเท่าอันนี้ ผมก็มีถูกป่ะครับผมกดแท็บ1ครั้ง มันจะไป snap ตรงนี้ให้ได้ถูกป่ะครับแต่ถ้าเกิดผมกดแท็บอีกครั้งหนึ่ง มันจะล็อกระยะอันนี้คือล็อกทิศทางถูกป่ะครับทิศทางล็อกแล้วก็ไป snap แต่ถ้าเกิดกดแท็บอีกครั้งหนึ่งแปลว่ามันจะล็อก ระยะนะครับ แล้วก็ทิศทางเนี่ยมันตามแล้วแต่เรา แต่เนื่องจากตอนนี้เราติ๊กตัว Ortho อยู่มันก็จะมีแค่ 4 อันนะครับ ก็คือแกน x กับแกน y ถ้าผมติ๊ก Ortho ออกกด Shift ค้างไว้เนี่ยครับ เราก็จะลากเส้นไปทางไหนก็ได้ โดยที่มันจะ fix ระยะว่าตรงนี้เท่ากับตัวที่เราได้ กด tab เอาไว้นะครับ ประมาณนี้ ก็สำหรับตัว Precise Modeling ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ วิดีโอต่อไปแล้วก็มาเริ่มโมเดลกับตัว Rhino จริงๆกันนะครับผม ขอบคุณครับ